แฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ นี่คือ สะพานเสาวนีย์นะครับสะพานเสาวนีย์ใกล้กับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ประมาณ บ่ายโมง 35 นาทีของวันที่ อังคารที่ 2 มิถุนายน 2563 นะครับ นี่คือด้านข้างนี่ก็คือ วังสวนจิตรลดานะครับ ตรงนู้นก็คือสนามม้านางเลิ้งนะครับก็ได้แฟนรายการได้เห็น วิว ของกรุงเทพนะครับในวันที่ 2 มิถุนายนนี้ครับ โอเคครับผมขับมอเตอร์ไซค์ต่อนะครับสวัสดีครับแฟนรายการครับนี่ก็คือแยกยมราชนะครับเป็นแยก ทางรถไฟนะครับแยกทางรถไฟ ที่ ตรงเนี้ย เลยไปอีกสถานีหนึ่งก็คือสถานีหัวลำโพงแล้วนะครับ นี่คือวันอังคารที่ 2 มิถุนายน 2563 นะครับนี่เป็นสะพานข้ามแยกยมราชนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพิษณุโลกนะครับแล้วก็โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับ ติดด้านข้างนี้ก็คือสนามม้านางเลิ้งนะครับ สนามม้านางเลิ้งมอเตอร์ไซค์มานะครับ มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จะ ตรงไปทางนู้นก็จะ ไปทางสะพานขาวครับขับต่อครับ